<laughs> เอ้าด้านหลังเสื้อครับทันพัสุดฟาร์มนะเออคุณพี่ <laughs> พี่เดนะนั่งอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ศิษย์เก่านะแล้วก็เป็นผู้ปกครองเออบะหมี่ครับบะหมี่ <laughs> เนี่ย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 ไปดูแม่จงไปนู่นเจษฎาจัดให้เห็นไหมเออไปดูไปดู ไปดูนั่นเสื้อแข่งขันนั่น แซวกันเล่นนะพี่น้องกันนะแม่ <laughs> อ้าวมาดูครับเดินทางมาถึงการแข่งขันในคู่ที่เก้าครับ ชนะเพื่อเข้ารอบครับ แพ้ไปลุ้นจับฉลากครับมาดูครับ คู่นี้มันแน่นอนครับผู้ตัดสินที่หนึ่งครับพี่นุนะครับจากพระรักษาวังชิ้นนะครับพระรักษาชาววังของเรานะชื่อจริงชื่ออะไรนะพี่พี่วันครับจนุพิษณุนะครับเนี่ยนี่ก็พระศึกษาจากน่าจะมลำปางนะครับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปางรุ่นน้องพระรักษาครับ มาดูครับจะลุ้นเปิดด้วยลูกยิงครึ่งสนามครับยังไม่มีใครยิงเข้าเลยนะวันนี้ใครยิงเข้ามารับที่พี่วิวโซนนะห้าสิบครับ ยิงครึ่งสนามนะ <laughs> ยากมากจริงๆครับมาดูเกมครับ เจ้าโชกุนโชกุนปากกลางเห็นทุกรายการครับในจังหวัดครับเออในอำเภอรองครับโชกุนไปทุกรายการครับปากกลางครับดูครับโชกุนหมายเลขเก้าโชกุนผ่านสองโชกุนกระชากโชกุนเล่นอยู่คนเดียวครับโชกุน ลูกนี้ยังไม่ฟาวเล่นต่อไปฟังเสียงนกหวีดเท่านั้นครับมาดูจรูนครับหมายเลขยี่สิบกระชากแล้วลูกนี้โดนเตะขาหลังครับฟาวครับอ่าขอโทษขอโพยกันนะครับขอโทษกันนะครับหมายเลขสามขอโทษเพื่อนด้วยครับ นอกเหนือจากชัยชนะคือสปิริตของนักกีฬาครับแหมเด็กๆสุดยอดครับดึงเพื่อนขึ้นมาครับช่วยกันครับเยี่ยมครับ ไหวไหมครับ ไหวนะครับมาดูครับจรูรองรัตนาคารได้ลูกฟรีคิกครับ เอาแล้วครับภูมินบอกให้กองหน้าไปที่หน้าประตูครับจะเล่นมาครับลูกฟรีคิกลูกนี้น่าจะจุดพลุเข้ามาครับผู้ตัดสินอนุญาตให้เตะยกไม่ขึ้นครับบอลสกูเอาติดอยู่หน้าประตูเจ้าโชกุนคือคิกคือคิกแตกระเบิดปาแตกเจ้าแตกเคลียร์ออกไป อยู่ที่หมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขสิบเอ็ดประกาศน่าจะอยู่ป สี่ครับหมายเลขสิบเอ็ดจ่ายเข้าในจะให้เมสซี่เฟรมเมสซี่เฟรมหมายเลขสิบเมสซี่เมสซี่จ่ายโชกุนโชกุนกระชากสับขาหลอกสามคนโชกุนไม่ผ่านครับโอ้ติดหมายเลขสิบเก้า สิบเก้าจะรู้ลองเคลียร์เคลียร์ออกไปครับยังไม่ออกครับมาดูครับหมายเลขยี่สิบจรุน เจ้าภาพครับกระชากกระชาก กระชากติดน้ำครับ เจ้าแตกเตะมาติดน้ำเช่นเดียวกันนะเอา วันนี้ก็ ให้พี่บิวโซได้พักรับประทานอาอาหารก่อนนะครับแกภาคตั้งแต่คู่แรกมาถึงคู่ที่เก้านะครับก็ขอบคุณจริงๆครับสุดยอดจริงๆครับ ลูกนี้ทุ่มฟาวครับอ่าเป็นทาง อนุบาลจรูญลองครับจะได้ทุ่มเข้าเล่นครับ ดูสัญญาณจากผู้ตัดสินนะครับใช่ไหมครับอ่าใช่ครับหมายเลขสิบสามครับ ทุ่มขึ้นหน้ามามาที่ผู้เล่นไม่มีเบอร์ติดน้ำยังไงชุลมุนอยู่ไปกระชากเข้าไปเจ้าภาพอย่างติดโชกุนโชกุนกระชากไปติดเพื่อนหลังบับยี่สิบกระชากขึ้นมาเอาแล้วโอกาสทองเข้าเหลี่ยมแล้วโดนสกัดโอ้ยปากกลางเอาเอาประตูไม่จับครับเอาเล่นอะไรครับเล่นอะไรครับสลันนะ โอ้โหประตูไม่ยอมจับบอลนะ จะลุ้นหวดขึ้นมาเจ้าแตกแตกโดนล็อกหลบไปยังไงจะลุ้นลุ้นเข้าไปจะลุ้นยังไงประตูก็ยังไม่จับครับเอาแล้วยังไงเล่นต่อประตูจับครับโอ้ยลูกนี้ครับเสียวจริงๆครับประตูไม่ยอมจับครับปากกลางเตะหลุดออกมายังติดที่จรูลองจรูลองให้มาที่ผู้เล่นไม่มีเบอร์เอาแล้วครับเจ้าบ้านเริ่มบุกหนักยิงเข้าไปติดพวกเดียวกันเองหมายเลขเก้าจรูนล็อกหลบสแต็กไปหมายเลขเก้าซ้ายไม่เป็น เอาประตูล้มลงไปฮะประตูรับได้ฮะโอ้โหตอนนี้รูปเกมครับจรูนลองเริ่มบุกหนักแล้วครับ เปลี่ยนตัวครับสามารถเปลี่ยนได้ตลอดครับแต่ต้องตรงจุดนะครับจรูนจ่ายขึ้นมา ติดเจ้าแท็กเจ้าแท็กเตะเริ่มไม่ไปแล้วครับติดน้ำเจ้าแท็กเตะออกมาหลุด ไม่มีใครครับจรูนหวดไม่เต็มสกรูถอยหลังเอาเคลียร์ออกมา เอาละเข้าทางจรูนลองรัตนาคารยกบอลขึ้นมาผู้เล่นไม่มีเบอร์เปิดเบาหย่องก็ออกไป ปากกลางจะได้เริ่มเล่นมาจากเขตผู้รักษาประตูจะเล่นโดยผู้รักษาประตูเอาเปลี่ยนครับเล่นโดยเจ้าแท็กครับวางตรงไหนก็ได้ครับในกรอบนะครับห้ามเกินกรอบครับเอาละครับเจ้าแท็กเอาบอลมาวางนิ่งครับผู้ตัดสินอนุญาตให้เล่นครับเจ้าแท็กเล็ง เล็งเล็งแล้วก็โยกไม่ไปไหนครับดูว่าติดอยู่ตรงนั้นนะครับ โชกุนเหนื่อยเลยครับวันนี้โชกุนเอาโหดูครับหลุดสามเอาอยู่ไหม ติดหมายเลขยี่สิบกระชากกระชากขึ้นมากระชากกระชากขึ้นมาโอ้โหตอนนี้จรูนครับขอลูกแรกครับมาดูได้ไม่ได้ จ่ายไม่ผ่าน จ่ายกลับมาเอาแล้วครับเข้าเท้าหมายเลขสิบเอ็ดปากกลางวนไม่ผ่านเหมือนกันจรูนตัวสุดท้ายจ่ายมาเอาแล้วครับผู้เล่นไม่มีเบอร์ยังทันครับ ล็อกหลบไปได้หรือเปล่าไปได้ครับเปิดลูกนี้เอาประตูปัดออกไปครับได้ลูกเตะมุมครับจรูนครับโอ้โหตัวนี้บุกหนักจริงๆครับ
ขึ้นมาตัวหนึ่งขึ้นมาตัวหนึ่ง
โอ้โห
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ดูครับกองเชียร์จรูนครับ มาดูครับครูมีนนะบอกให้เปิดเข้าไปหมายเลขสิบเจ็ดเปิดลูกเตะมุมไม่ขึ้นครับเล่นฟาวล์นะครับตรงนี้อ้าวยังครับเล่นต่อไป ปากกลางเตะบอลยังไม่ออกแล้วเคลียร์ออกไปครับจรูนได้ทุ่มครับ โอ้มันจริงๆครับคู่นี้ <laughs> ชนะเพื่อเข้ารอบครับแหมมีผลนะลูกนี้ ถ้าเสมอนี่จับฉลากทั้งคู่นะครับมาแล้วครับเพราะชนะมาเอ้ย โอ้ถ้าเสมอนี่เป็นเอ่อปากกลางนะครับจะเข้าที่หนึ่งนะครับเพราะว่าจรูนรองนั้นเสมอมานะครับเมื่อเช้า แสดงว่าจรูนต้องชนะเท่านั้นครับเพื่อจะเข้ารอบสี่ทีมครับ ส่วนปากกลางเสมอก็เข้าที่หนึ่งครับ หรือชนะไปเลยครับโอ้โหลุ้นนะ มาดูครับฟรีคิกลูกนี้จากผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ด ทันพัสสุดฟาร์มอ้าวไม่ใช่ <laughs> จรูนรองรัตนาคารครับมาดูครับเดี๋ยวต่อไปจะมีเขียนข้างหลังว่าเสียเบียร์นะครับเสียเบียร์ <laughs> ไปแล้วครับมาปากกลางหมายเลขสิบเอ็ดปากกลางเมสซี่เลี้ยงไปใส่น้ำทำไม ยังติดอยู่จรูนหลุมสามหมายเลขสิบเก้ากระชากกระชากติดเจ้าแท็กเจ้าแท็ก แท็กปากกลางพาบอลไปใส่น้ำแท็กวนซ้ายวนขวาแท็กแท็กดันครับใช้ความใหญ่เคลียร์ออกไปครับ จรูนรองได้ทุ่มเข้าเล่นครับโดยผู้เล่นหมายเลขสิบสองปล่อยให้ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดเป็นคนทุ่มครับ สิบเจ็ดทุ่มให้ยี่สิบลูกนี้ทันอยู่ครับติดน้ำยี่สิบเจอเจ้าแท็กโอ้เจ้าแท็กเตะไม่ไปโชกุนโชกุนกระชากไปติดน้ำเอายังไงครับบอลยังอยู่หน้าประตูของปากกลางนี่แหละครับตอนนี้ลูกนี้ไม่มีอะไรครับชนกันแล้วฟาวครับโอ้ขอโทษขอโพยกันเยี่ยมครับแหมต้องอย่างนี้ครับ อ่าปากกลางได้ลูกฟาวครับลูกนี้ ดูนักเตะด้วยนะครับ เล่นสั้นมาไม่ถึงครับเอาแล้วจะรุโต้กลับขึ้นมา เตะเคลียร์เข้าทางเบสซี่เคสให้มาที่โชกุนโชแล้วก็โชไม่ถึงครับหมายเลขสิบหกกระชากไม่มีเบอร์กระชากเข้าไปสวยครับลูกนี้ ขวาติดบล็อกออกไปได้ลูกทุ่มครับโอ้โหจรูนบุกหนักจริงๆครับ เสมอไม่ได้ครับต้องชนะเท่านั้นนะ ปักจรูนลองจะได้ทุ่มเข้าเล่น มาแล้วครับขออนุญาตเปลี่ยนตัวเปลี่ยนได้เลยครับตรงจุดนะครับดูจังหวะได้เปรียบเสียเปรียบตัวเองด้วยนะ ปากกลางประตูประตูจับเตะออกมาความหวังสูงสุดครับนี่ครับเมสซี่หมายเลขสิบเอ็ดดูว่าไปได้แล้วลูกนี้ไม่ได้เปรียบครับ ผู้ตัดสินเป่าฟาวครับโอ้โหปากกลางได้ลูกฟรีคิกครับแหมโดนเตะขาหลังนะฮะแต่ยังจะไปนะแหมสุดยอดจริงๆครับใจครับ อยู่อยู่ปออะไรครับคุณติ๊กครับหมายเลขสิบเอ็ดนี่ปออะไรครับ น่าจะปสี่นะ มาดูฟรีคิกโดยโชกุนเตะไปไหนไม่รู้ครับโชแล้วก็โชเอ้าอุ้ยครับได้เสียวครับลูกนี้จับไม่อยู่ครับจับเตะออกมาครับประตูจะรุลองแล้วลูกยังไงลูกนี้ไอ้แท็กแท็กยังไงโอ้ ยังรับได้ครับประตูปากกลางน่าจะเป็นตัวผู้เล่นใหม่อะเอาเอา <laughs> ยังไงเอาลื่นนะจับเตะออกมา ติดหัวครับหมายเลขสิบห้าเวลาในครึ่งเวลาแรกก็ใกล้จะหมดแล้วครับสกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับโช โชกุนลูกนี้สไลด์ที่บอลครับโอ้เล่นต่อไปสิบเอ็ดจะรู้ล่องสิบเอ็ดโดนโชกุนเบียดครับโชกุนนี่ก็ปีสุดท้ายแล้วครับปีหน้าเล่นไม่ได้แล้วครับอยู่ป หก แล้วครับตอนนี้ กระชากเข้ามาโชกุนเตะวืดครับไม่โดนนะลูกนี้โดนสกัดออกไปครับปากกลางจะได้เตะมุมครั้งแรกครับของครึ่งเวลาแรกครับโอ้โห มาดูครับเตะมุมครั้งแรกจะได้ประตูหรือไม่ฮะบอกให้เพื่อนดันขึ้นไปแล้วครับเจ้าแท็กครับหลังจากที่รับมาเกือบทั้งครึ่งฮะ จะเตะลูกเตะมุมโดยโชและก็โชกุลครับ โชกุลหมายเลขเก้าเล็ง แล้วโยนมาที่หมายเลขสิบสาม สิบสามคืนให้โชกุลไม่มีใครเข้าครับโชกุลยังติดน้ำอยู่โชกุล รอรอไม่มีใครเข้าเปิดเข้ามาเอาจอจอสิบเอ็ดยิงโก โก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  เอาแล้วครับ แจ็คพอตแตกครับลูกนี้บอลหยุดเข้าทางผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดของปากกาครับยิงให้ปากกาครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้ ผมว่าแล้วครับเกิดอะไรขึ้นนะโอ้โหเด็กๆครับอย่าว่ากันครับมาดูครับ ยังมีเวลาครับยังมีเวลาครับจะดูรองรัตนาคารครับได้เคลียร์ครึ่งสนามยิงลูกนี้ติดบล็อกครับ ปากกลางน่าจะบล็อกรับอย่างเดียวแล้วตอนนี้นำแล้วแล้วมาดูหมายเลขสิบห้า เล่นต่อไปครับได้เปรียบรอเสียงสัญญาณนกหวีดอย่างเดียวจะรุนลองหัวขึ้นมาแตกเตะผิดเอายังไงยังไงประตูจับได้ครับโอ้โห ประตูปากกลางเล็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 ง แล้วเตะจุดพุ่งขึ้นมาหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับนักกีฬาพักสองนาทีครับเอาไปแก้เกมกันก่อนครับปากกลางครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดครับโอ้โหครับถ้า จะรูลองแพ้นะครับไม่ว่าจะแพ้เท่าไหร่นะต้องมาจับฉลากกับเทศบาลบ้านห้วยอ้อนะครับเพื่อเข้าที่สองไปจับฉลากอีกทีครับ <laughs> ซับซ้อนเหลือเกินนะโอ้ตายครับยังเทศบาลนะครูฟางยังมีลุ้นนะครูฟางครับมันไม่แน่นะทุกอย่าง โอ้แต่นักกีฬากลับหรือยังครับยังใช่ไหมครับอ่ายังได้ลุ้นอยู่ครับ โอ้ไม่แน่นะเนี่ยนะครับ เพราะจรูนก็มีแต้มเดียวเหมือนกันนะครับเทศบาลก็มีหนึ่งแต้มครับ ลุ้นให้ปากกลางชนะครับแต่ ต้องถามครูมีนก่อนนะครับแม่มาดูครับคือเวลาหลังโชว์แล้วก็โชว์กุนยิงขึ้นมามันออกครับโอ้โหนี่ฮะโชกุนบอกน้องๆว่าเฮ้ยไม่ต้องขึ้นแล้วรับเลยนี่ครับบอลนำแล้วครับใช้แผนปลาลูกคอกแล้วครับโค้ชนิวอยู่ไหนฮะเจ้านิวครับนักฟุตบอลสโมสรเขรางยูไนเต็ดนะตอนนี้ผ่าตัดอยู่นะครับนั่งคุมอยู่ในร่มนะยังเดินไม่สะดวกนะครับน้องชายนะครับ มาดูครับโค้ชมีนครับแก้เกมมาแล้วผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดเตะขึ้นมาลูกนี้ อยู่ ติดน้ำอยู่จรุนจรุนอยู่ที่ลูกชายครับทันพสุครับคนนี้ครับน่าติดตามมาชื่อเลยนะพี่ชื่อเล่น โกมินนะผู้เล่นหมายเลขเจ็ดนะแหม่ปีหน้าปีในครับเดี๋ยวถ้ามีลูกเจ้าเบียร์อีกคนนึงเนี่ยแข่งจดนะ จะรุนลองครับ แต่ส่วนน้องพอสยังเด็กอยู่ครับอยู่แค่ปสองเนาะใช่ไหมครับปสองนะยังกระดูกยังไม่ได้ครับเสียวอยู่ครับสักปสามปสี่นี่น่าจะเริ่มสู้รุ่นพี่ได้แล้วนะครับโกมินนั้นปสามแล้วนะมาดูครับว่า จะจี๊ดจ๊าดในรุ่นไหมฮะถ้ารุ่นอายุเดียวกันนี่โหขอบอกเลยครับว่าสุดสะเดาครับ หมายเลขสิบเจ็ดโยกยาวขึ้นมายังติดครับมาสิบเอ็ด สิบเอ็ดปากกลางสิบเอ็ดผู้ทำประตูสิบเอ็ดกระชากเข้ามาจ่ายจ่ายดีด้วยนะเอาละโชว์กุนโชว์แล้วก็โชว์ยิงลูกเดียวประตูยังยังไม่ออกครับจับได้ครับจับเตะออกมาครับ จะรู้ลองยังไม่ผ่านเอาแล้วตอนนี้วันเวแล้วครับปากกลางจะเอาลูกที่สองครับโชว์แล้วก็โชว์โชว์แล้วก็โชว์ไม่ผ่านนะผ่านหนึ่งยังติดลูกนี้ไม่ออกแน่นอนนะนั่นครับติดน้ำโกมินโกมินโดนสกัดออกไปครับ จะรู้ลองจะได้ทุ่มเข้าเล่น <laughs> โอ้โหมันจริงๆครับ มาดูครับจะทุ่มโดยผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ด โรงเรียนจรูญลองรัตนาคาร เล็งเพื่อนแล้วทุ่มให้โกมินโกมินหลุดไปแล้วโกมินได้ไหมครับติดน้ำโกมินลูกนี้เบียดบังกับรุ่นพี่อยู่โกมินอยู่แค่ปสามครับโดนสกัดออกไป แล้วก็มาดูสิบเจ็ดครับสิบเจ็ดได้ทุ่มอีกหนึ่งครั้งกองหน้ายังไม่พร้อมครับดูครับคุยอะไรกันอยู่กับกองหลังปากกลางไม่รู้ครับจะให้ใครดีเอา จะให้โกมินแล้วทุ่มเข้ากลางมาติดหมายเลขสิบเมสซี่เคส เมสซี่เคสจ่ายจ่ายไปลูกนี้โอ้โหมีเป้าหมายครับดูครับโชกุน speed ขึ้นไปอ้าวโชกุนหลุดเดียวโชกุนเอาไม่ผ่านลูกสามประตูสิบเอ็ดยิงลูกนี้โอ้โห โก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  ล็อกถล่มครับโอ้พี่บิวโซนครับลูกนี้น่าจะเป็นลูกสวยประจำรายการได้เลยอะ โอ้
ไป
โห เอาดูนักกีฬาก่อนครับดูนักกีฬาก่อนครับลูกนี้น่าจะเป็นโชกุนบาดเจ็บนะฮะ
ครับ โอ้ถ้า
ครู
ถ้าช็อตเมื่อสักครู่นี้นะครับไปออกทีเด็ดยังได้เลยนะครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับ
ปากกลางหนึ่งท่านนะลงไปดูเด็กได้เลยครับเอา ครูโมครับดูเด็กนิดนึงครับน่าจะ
เป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ
<laughs> และเป็นผู้เล่นคนเดิมครับผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดนะชิปลูกนี้ย้อยๆเข้าไปนะ ทำให้ปากกางออกนำไปสองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ตายห่าแล้วครับถ้าเป็นอย่างนี้ฮะจะรูลองจะตกรอบทันทีเลยนะไม่ต้องจับฉลากครับเพราะโดนยิงสองลูกครับโอ้ตายแล้วครับพลิกล็อกครับเมื่อเช้าผมอุตส่าห์ไปประกาศนะ นี่เทศบาลฝืนมาแล้วนะ
นับลูกได้เสียใช่ไหม
อ่าตามกฎที่เขียนไว้นะดูลูกได้เสียก่อนนะที่สองที่ดีที่สุดสี่ทีมนะครับ
ก็จะตกมาเป็นที่สามเลย
ตกมาเป็นที่สามเลยนะโดนไปสองแกนเอ้าไม่แน่ครับนั่นดู ยังไม่แน่ครับยังมีเวลาครับมาดูครับปากกาครับนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อครับเมสซี่ครับหมายเลขสิบเอ็ดของปากกาครับตัวนิดเดียวครับยิงสองลูกเลยนะวันนี้ บอลอยู่ที่โกบินโกบินคืนมาเอาอีกแล้วสิบเอ็ดทันอีกแล้วครับระวังครับเอา เอานี่แหละครับเอาเคลียร์ลูกนี้ยังไงออกข้างไปครับ ปากกลางจะได้ทุ่มเข้าเล่นครับ และจะทุ่มโดยผู้เล่นหมายเลขแปด แปดให้มาที่เมสซี่หมายเลขสิบเมสซี่เคสจ่ายเข้าในไม่ผ่านลูกนี้เอาโชกุนออกไปพักแล้วนะแม่เสี่ยงบาดเจ็บครับน้องโกมินโกมินเตะขึ้นมา โกมินเจอรุ่นพี่ลูกนี้โกมินโกมินโดนผลักแล้วยังเล่นต่อได้เปรียบไปแล้วหมายเลขเก้าให้มาที่ผู้เล่นไม่มีเบอร์ผู้เล่นไม่มีเบอร์ยัดเข้าในไม่ผ่านยังอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขเก้าโดนสกัดทิ้งออกมาโอ้โหหมายเลขสิบเอ็ดสู้จริงๆครับดูครับมาอีกแล้วครับหมายเลขสิบเอ็ดมีลุ้นแฮตทริกอยู่ครับเคลียร์ครับหมายเลขแปด โอ้ฝนเจ้ากรรมก็มาอีกแล้วครับโอ้ยตายครับพายุบัวลอยครับ
คุณผู้ชมครับก็เมื่อกี้สองประตูที่ได้เบอร์สิบเอ็ดนี่คือน้องพอสนะครับ
น้อง
พอสสองประตูเลยนะฮะเอาแล้วมีลุ้นแฮตทริกแล้วฮะ
เอาแล้วครับมาดูทีเด็ดอีกหนึ่งขั้นครับแม่ นายพอสนะครับลูกเจ้าเบียร์แล้วมาดูครับจะเปลี่ยนกับโกมินนะครับมาแล้วครับพอสปสองเท่านั้นครับ เเด็กอะคาเดมี่อีกหนึ่งคนนะมาดูครับแต่อายุยังน้อยครับ ต้อง ค่อยๆหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะ มาดูเกมกันต่อครับอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งงออย่าเพิ่งเหี่ยวครับจรูนครับยังมีโอกาสลูกนี้ชนกันเองครับเล่นต่อไปเจ้าแท็กเออแท็กเตะไม่ออกอีกแล้วครับติดน้ำครับติดอยู่ตรงนั้นแหละ จะลูนเปิดไม่ขึ้นครับโอ้ครึ่งแรกนี้จะลุ้นบุกอย่างเดียวครับแต่ไม่ได้ครับมาดูครึ่งหลังกลายเป็นโดนลูกที่สองเข้าไปอีกครับโอ้โหงานยากเลยครับ
เอาละครับมีคุณผู้ชมบอกว่าว่าผอแสงตะวันนี่อัดฉีดหน่อยนะฮะ
อ่ามีผู้ชมในไลฟ์สดนะบอกให้ท่านผู้อำนวยการแสงตะวันนะครับอัดฉีดหน่อยนะครับ <laughs> พี่บิวโซนบอกนะครับเด็กเออ แซวมาในเพจนะครับแม่
ยิงลูกเดียวเข้าเป็นที่สองแล้ว
อ่าถ้าได้ลูกหนึ่งนี่ไม่แน่นะมีโอกาสเข้าที่สองนะต้องไปจับฉลากอีกอยู่ดีครับ แต่ถ้าสกอร์นี้ครับเทศบาลบ้านห้วยอ้อนะครับจะได้เข้าไปจับฉลากนะครับในถ้วย เอฟ เอ ครับนะครับถ้าสกอร์จบ สองศูนย์นะถ้า สองหนึ่ง ครับ เออจรูนกับเทศบาลห้วยอ้อต้องจับฉลากกันนะครับเพื่อหาที่สองที่ดีที่สุดเข้าไปจับฉลากอีกทีหนึ่งครับ <laughs> ซับซ้อนเหลือเกิน <laughs> โอ้มาแล้วก็บัวลอยมาอีกแล้วครับ จับยังไงฮะเอาน่าจะเป็นแรนดอมนะกดเอานะใช้ระบบ เอ ไอ นะครับไม่ต้องห่วงครับยุติธรรมแน่นอนนะแล้วแต่ดวงครับ <laughs> มาดูเกมกันต่อครับโอ้ยังไม่หมดเวลาครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหมายเลขแปดปากกลางติดที่สิบเจ็ดเอาแล้วครับเล่นน้ำกันอยู่ตรงนั้นนะไม่ไปไหนแล้วครับเจ้าแตกเตะขึ้นมาก็ยังติดหมายเลขสี่จรูนเอาแล้วครับโอกาสทองจรูนได้ไม่ได้โดนเขี่ยบอลไม่ออกครับเอาดูน้องพอดน้องพอดกับหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าวนวน โดนลุมสองหมายเลขเก้าโดนลุมสามโดนลุมสี่เอาเอาเอาโอ้แล้วก็ทิ้งตัวครับไม่ได้อะไรครับเตะก็ยังลูกนี้ออกไปแล้วครับดูผู้ตัดสินครับ ผู้ตัดสินให้ปากกลางได้ทุ่มเข้าเล่นครับ โอ้โหมาแล้วครับท่านประธานกลุ่มโรงเรียนห้วยอ้อครับท่านผู้ในการแสงตะวันจันทยุทธครับวันนี้นะครับขาดท่านไม่ได้เลยครับประธานในพิธีนะครับกิจกรรมวันสถาปนาโรงเรียนอนุบาลจรูญลองรัตนาคารครบรอบหกสิบแปดปีครับโอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆครับปีหน้าจะยิ่งใหญ่กว่านี้ครับ ปีนี้มีทั้งไลฟ์สดนะครับจาก BEWZONE Channel นะครับแล้วก็รูปถ่ายนะครับอ๋อใจเย็นๆครับ จากวันแฮนด์ฟอโต้ครับมาแล้วครับบัวลอยที่จ๋า <laughs> บัวลอยจ๋าครับไปดูดน้ำเตรียมพร้อมอีกรอบเลยครับมาแล้วครับ <laughs> บัวลอยเจ้าเพื่อนยากครับ <laughs> มาดูฟรีคิกลูกนี้ครับเด็กๆคงไม่กลัวแล้วครับเพราะว่าเปื้อนหมดแล้วนะ โอ้โห เอามีน้องอัดด้วยนะปสองเหมือนกันนะน้องอัดปหนึ่งนะหมายเลขสิบห้าครับ ของปากกลางครับ สกอร์เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วปากกลางยังนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ ถ้าจบสกอร์นี้ครับจะเป็นทีมเทศบาลบ้านห้วยอ้อครับจะกลายเป็นที่สองที่ดีที่สุดของสายนี้ครับโอ้โห ยังอยู่ครับยังอยู่ครับผม ผมก็คิดว่ากลับนะยังไม่กลับต้องได้ลูกหนึ่งครับมาแล้วลูกนี้เลยยังอยู่ปากกลางไม่ยอมครับโอ้โห สองหนึ่งเอ่อห้วยอ้อกับจรูนต้องจับฉลากครับ วุ่นวายจริงๆครับสายนี้โอ้ มาแล้วครับท่านผู้อำนวยการทั้งสองท่านนะครับโอ้โหทั้งผู้อำนวยการโยธินตาน้อยครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากกาครับ ท่านผู้อำนวยการแสงตะวันจันทยุทธครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจรูญลองรัตนาคารครับร่วมรับชมคู่นี้ครับบิ๊กแมตช์จริงๆครับ สกอร์ยังเป็นปากกลางนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับจากผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดคนเดียวเลยนะตัวนิดเดียวปากกลางใช้ชุดปลาลูกคอกลงมาแล้วนะนี่ครับปหนึ่งปสองครับจอมปวดนะดูครับไม่มีการเป็นระบบครับวิ่งอย่างเดียวครับดูครับวิ่งเข้าใส่อย่างเดียวครับดู
ทุ่มผิด
ลูกนี้ทุ่มฟาว ทุ่มแล้วยกเท้านะครับเอาแล้วครับปากกลางจะได้ทุ่มครับดูนี้โอ้ตายเลยครับโอกาสทองตะกี้ อันนั้นนักกีนักกีฬาจับบอลเอานะโอเคครับ ยังมีเวลาอยู่นะครับยังไม่แน่นะโอ้ถ้าจบสกอร์นี้ครับเทศบาลบ้านห้วยอ้อครับจะกลายเป็นที่สองที่ดีที่สุดของสาย A เลยนะครับ
อ่ะผมผมนั้นไงผม
<laughs> โอ้อะไรไม่น่าเชื่อครับพลิกล็อกจริงๆครับสายนี้โดนสกัดออกไปครับนี่ครับพอปากกลางนำสองศูนย์นี่ไม่เอาอะไรแล้วครับส่งชุดผู้เล่นปาลูกคอกครับ รวมวิ่งไล่อย่างเดียวครับดูว่าความฟิตนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเด็กรุ่นนี้สิบนาทีไม่มีหมดครับ โอ้โห <laughs> ดูครับพี่ปังงงครับอะไรก็เกิดขึ้นได้อีกแล้วโอกาสทองแล้วโอ้ยโดนสกัดบอลยังไม่ไปไหนลูกนี้ครับที่บอลทั้งคู่ครับโอ้ยังไม่ได้ครับจะหลุดลองครับโอ้ อะไรครับ
ได้ลูกแรกลูก
เออ
ไม่ได้จับฉลากนะ
เอาแล้วก็ไปแล้วก็ไปไปไป อ่ะคู่ต่อไปครับโอ้บิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ครับ โรงเรียน บ้านแม่จองไฟครับจะพบกับโรงเรียน วัดเมธังกรวาสครับจากในเมืองครับสวแป้เขตหนึ่งครับใช่ไหมฮะเออใช่นะมาดูครับ มันแน่นอนแล้วคู่นี้ ใครชนะเป็นที่หนึ่งครับใครแพ้ก็เป็นที่สองนะไปจับฉลากครับ และหมดเวลาการแข่งขันครับขอเสียงตบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับสู้กันแบบเต็มที่แล้วครับผลการแข่งขันครับโรงเรียนบ้านปากกลางครับเอาชนะโรงเรียนอนุบาลจรูญลองไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับจากผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดครับ